วันนี้เราจะมาใส่บาตรกันนะคะ โอ้โหของใส่บาตรมาแล้ว เก่งมากจ้า
นะมัสสามิ ก้มหัวลงครับ
เรียกว่า เราไปแบ่งปันนะไปแบ่งปันให้กับพระท่านได้ฉัน ท่านได้ฉัน ทีนี้ วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสมาทำบุญ พระอาจารย์มีเรื่องเล่าจงเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้จงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จจงทุกประการขอเจริญพร
สาธุ อันดับต่อไป
ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังรัตนัง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปใส่บาตร
ช่วยเด็กถือหน่อยคุณครู
ให้พระแล้วนะคะ
นี่ไอ้คนที่มีเยอะๆเนี่ย
อย่าลืมไหว้พระด้วยนะ
เดินไปลูกเดินไปเดินไป
คุณบารมีพามาใส่เลย
บาทจากเด็กๆจากคุณครูกราบขอบคุณครับ ตั้งแถวลูกตั้งแถว
ตอนนี้เด็กๆใส่บาตรเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วใครไหว้พระสวยๆบ้าง ไหนไหว้พระให้ดูสิ1 2 3โอ้เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะกลับห้องแล้วนะคะ
เก่งทุกคนเลย อย่าลืมไปบอกคุณแม่คุณพ่อนะ เอาบุญมาฝากนะลูก
ค่ะ
bye bye ด้วย bye bye
ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่
ไหว้พระลูก